เขากำลังขึ้นมาไง
แล้วก็มี
ครับ
ปลาด้วยอ่ะ
ใช่ครับ เราไปให้อาหารปลากันนะครับ ดูสิ โอ้
ดูบันได
บันไดด้วย
ใช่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  ครับผมลูกไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแม่มาถ่ายรูปหนูเฉยๆ มิฟิลลงมาให้อาหารปลานะครับ
นะคะ
ได้ครับ ค่อยๆลงลูก
ว้าว
ว้าวโอ้ มิฟิลเก่งอ่ะ <laughs> โอ้ ล้มเลยล้มเลยล้มเลย
เฮ้ย
อุ้ย
มันได้เลยกระต่ายอ่ะ
bye bye หน่อย โอ้โห โอ้โห ตั้งใจมาก ดูสิ อึ๊บ เอ
ระวังระวัง
ดูสิ
ถึงยัง
ทำได้ไงเนี่ย
โอ้จะลงไปได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวพ่อต้องอุ้มนะ
ก็ต้องอุ้ม
ใช่แล้ว มีฟิวมา
ลงไม่ได้เลยอ่ะ
กระโดดไม่ได้จะตก หุยปลามาแล้ว
ทีนี้นะพอก่อน
ยืนพอก่อนเดี๋ยวพ่อกระโดดก่อน พ่ออุ้มหนู อ้าวเร็วๆ
มาเลย
โอ้ มา
ว้าว
นั่งตรงไหน
ลงเลยไหมลงน้ำเลยไหม
ลงน้ำไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> กลัวเหรอ
ว่า
เออ
ทูนตกตามไป
ใช่
ตกตามไปอยู่ด้วย
พ่อตรงนั้นมันมีอาหารเหลืออยู่พ่อมาตรงนี้หน่อยนึงก็ได้ อุ้มลงมานะ ตรงนั้นอาหารมันเหลือนะ
เดินดีดูหินนะ
ค่อยๆเดิน
มันอยู่ได้
มา มันจับมือแม่ หนูนั่งตรงนี้ ยืนก็ได้นั่งลงก็ได้ อึบ อึบ โอเคนายมิฟี่จะให้อาหารปลาแล้วนะครับ มีปลาเยอะแยะเลยดู โอ้ นี่คนปล่อยปลาด้วย มิฟี่จะให้อาหารปลาแล้วคอยดูนะ มิฟิลเก่งอ่ะ
โอ้โหดูเม็ด
โยนไกลๆสิลูก
กำเลยกำ คว้างไว้คว้างไกล
ขว้างไกลๆ ไปแล้ว 1 2ว้าว
ปลากินของฟิว
ปลากินของมิดฟิลแล้ว